สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เผย ตอนนี้แอมมี่สูญเสียเกือบทุกอย่างในชีวิต หลังออกมาสู้เพื่อประชาธิปไตย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ทวิตเตอร์ที่ใช้ชื่อบัญชีว่า ผู้กำกับเลว @BadDlRECTOR ได้ออกมาโพสต์ข้อความเปิดเผยว่า ไชยอมร แก้ววิบูลย์พันธุ์หรือแอมมี่ เดอะบอททอมบลูส์นักร้องนักดนตรีที่ออกมาแสดงจุดยืนเรียกร้องประชาธิปไตย ร่วมกับมวลชนคณะราษฎรนั้น ตอนนี้ชีวิตต้องสูญเสียไปแล้วหลายอย่าง จึงอยากขอให้ช่วยกันบริจาคเงิน และเป็นกำลังใจให้กับแอมมี่ ในขณะที่หลายคนเงียบ แอมมี่กลับเลือกที่จะพูดและแสดงออกทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองจะต้องเสียอะไรไปบ้าง น้อยคนที่จะรู้ว่าตอนนี้แอมมี่ได้เสียไปเกือบทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นงาน เงิน และคนรัก เปลี่ยนกำลังเงิน 100 บาทแทนกำลังใจ เพื่อให้แอมมี่ได้ไปต่อกันครับ ผู้กำกับเลว ทวีตผ่านทวิตเตอร์ของตนเอง ซึ่งมีผู้ติดตามประมาณ 100,000 follower ทั้งนี้มีชาวเน็ตเข้าไปโพสต์โชว์ใบโอนเงินสนับสนุนแอมมี่ พร้อมเขียนข้อความให้กำลังใจอาทิ เฮีย ผมหาเงินได้ติดลบเดือนนี้ ตอนนี้ใช้เงินเก็บแล้ว เพื่อนต่อว่าผมที่โอนเงินให้แอมมี่ แต่ถ้าผมไม่ต่อสู้ ผมจะติดลบมากกว่านี้แน่นอน วันนี้ยอมเสียเงินให้แอมมี่ ซื้อโอกาสที่มั่นคงให้ลูกหลาน จะได้โตมาในแผ่นดินที่กฎหมายเป็นธรรม ตั้งแต่หัวยันหาง อะไรที่เป็นธรรม เดี๋ยวระบบชาติมันดีเอง ขอโทษที่เคยมองพี่ลบๆนะคะ ขอบคุณที่เสียสละ ขอบคุณความกล้าหาญ สู้ไปด้วยกันนะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ มันจะดีขึ้นค่ะพี่ ขอบคุณแอมมี่สำหรับความกล้าหาญและเสียสละ แด่หัวใจประชาธิปไตย กำลังใจเล็กๆ เพื่อร่วมกันสู้ต่อไปนะคะพี่แอมมี่ ขอบคุณทุกการตัดสินใจออกมาแสดงจุดยืน ที่ทำให้พี่สูญเสียโอกาสที่จะมีงานในวงการบันเทิงจริงๆค่ะ แบรนด์ไหนมีจะจ้างพี่แอมมี่จ้างได้นะคะ ประชาชนฝั่งประชาธิปไตย พร้อมสนับสนุนแบรนด์ที่เปิดโอกาส และมองเห็นความสามารถและศักยภาพของนักสู้ค่ะ ซึ่งทางแอมมี่ก็ได้เข้าไปตอบกลับว่า ขอบคุณนะครับพี่ชาย ข้อมูลในวิกิพีเดียระบุว่า ไชยอมร แก้ววิบูลย์พันธุ์หรือแอมมี่ เดอะบอททอมบลูส์เป็นนักร้อง นักแต่งเพลง โปรดิวเซอร์ และแฟชั่นไอคอน สมาชิกวงดนตรี The Bottom Blues ที่มีผลงานเพลงในช่วงปี 2553 ถึง 2556 2 อัลบั้ม คือ ถุงเท้าสีขาว ดวงดาว และความฝัน ในปี 2553 และ เบบี้บูม โดยแอมมี่เป็นคนแต่งเพลงทั้งหมดในอัลบั้มของวง The Bottom Blues หลังจากทำเพลงกันประมาณ 3 ปี วงดนตรี The Bottom Blues ได้ประกาศยุบวงไปเมื่อช่วงต้นปี 2556 เนื่องจากสมาชิกต่างก็ต้องแยกย้ายไปตามเส้นทางของตัวเอง แอมมี่นักร้องนำและนักแต่งเพลงของวงก็ได้เดินหน้าทำเพลงต่อไปในฐานะศิลปินเดี่ยวจนถึงปัจจุบัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ